งงๆเลยเลยไปเลยหน่อย ไม่เลยหน่อย <laughs> เลยไปมากหน่อย ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นอะ อะไร นะตามสบายนะคะป้าเรืองตามสบายนะคะ แล้วคุณคุณคุณสับปะรดล่ะคะ <coughs> บักแข่งคอบักเขือมะเขือมะเขือพวง อยู่กับสวนเอามาต้ม มะเขือป่าอร่อยอร่อย เพราะว่า เดือนก็ไปเยอะเนาะวันนี้ไปเยอะ ไปเยอะเกินค่ะไปเยอะเกินเนาะเพื่อนๆ ก็เลยเออลบออกพอลบออกก็นาทีเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยแต่เราไม่ไม่ได้ทำเพิ่ม คุณสาวรสก็สวัสดีนะคะคุณทองเกนันทพักใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะคุณเดือนสวัสดีค่ะสวัสดีทักทายนะคะจิ้มจิ้มตอนบ่ายไม่กินเลยตอนบ่ายกินแต่ผลไม้ จังหวัดหนองบัวลำพูนะ ทำไม่เป็นหรอกแต่กินเป็นอยู่ ต้องเอาคนชอบเส้น วันเย็นนี้เมื่อเมื่อเช้านี้ก็ เมื่อเช้านี้ ทานชุด แต่พอสำคัญจะเขาฮักกันด้วยหัวใจ พยานคู่ครองสองเฮา สวัสดีค่ะ น้องภัทรากรนะคะ สวัสดีค่ะ ถึงบ้านไม่เดือนอ่ะเดือนก็ถูกถูกถูกแบบว่า เราแล้วค่ะ ไปเยอะหน่อยวันนี้ไปเยอะหน่อย ตัวนี้ส้มตำตำ เป็นคนที่ติดเพื่อนอ่ะทำมาแล้วทำเพลินทำอะไรถ้าเดินไปทำสวนเดินก็จะเพลินไปกับสวนนะ เหมือนกับเวลา ผัดกะเพราเนื้อค่ะเนื้อหมูเนาะไข่ดาวด้วยเด้อแซ่บ กินก็ อืม ขออนุญาตนะคะขออนุญาตค่ะดวงตาหนูตา พอยัง จำมือ เลยค่ะ ตอนบ่าย อยากกินต้มมาม่าอีกนะอยากกินต้มมาม่าอีก บ้านนั้นเราก็ไปแล้วก็แต่ก่อนเราก็คุยกันกับบ้านบ้านบ้านอื่นเนาะคุยกับเพื่อนบ้านอื่นเนาะ วันนี้ไปมันบอกว่าอ๋อจำได้กลับไปอยู่บ้านนี่แหละมีเพื่อนเยอะแยะ วันนี้เดินก็อยู่บ้านทั้งวันเนาะ เอาลูกตาลมาให้น่าจะสองโลหรือโลกว่านี้ ว่าจะทำขนมตาลไปวัดเนาะ คิดว่านะเขียนไม่ถนัดพูดนะถ้าพูดแล้วจะเป็นคนที่เสียงไปเลยทีนี้ บ้านนั้นเราก็ไปแล้วก็แต่ก่อนเราก็คุยกันกับบ้านบ้านบ้านอื่นเนาะคุยกับเพื่อนบ้านอื่นเนาะ วันนี้ไปมันบอกว่าอ๋อจำได้เลยไปเลยหน่อยไม่เลยหน่อยเลยไม่มากหน่อย ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นอะ อะไร รถป้ายแดงอะเพราะว่าลงเร็วมากลงแบบ ลงจนเราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงให้ให้ได้เพิ่มเท่าเดิมแต่ก็ไม่รู้ว่าเออเราต้อง นะ แล้วก็ ต้องเอาไปต้มก่อนมานอนนอนหลับเท่านี้ เคย เย็นนี้เดือนก็ไปไหนไม่ได้แล้วพี่เย็นเนี่ยเดือนนี้ตามเดือนนี้ขออนุญาตจำศีล อ๋อ ขอโทษขออภัย เพื่อนบางเพื่อนก็มีธุระอาจจะไม่สะดวกมาก็เข้าใจนะคะเข้าใจ แต่แบบ อ่ะ เหมือนแบตจะหมดเลยขอเสียบแบตก่อนนะคะ ให้นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะโอ้ ยินดีค่ะยินดีบ้านเดินได้ยินดีต้อนรับนะคะน้องอุทิศก็สวัสดี อะไรอ่ะ กินผักไหมว่าถ้าถ้าน้องเก๋มีเพื่อนเยอะก็จะโอเคอยู่ เหมือนว่าเหมือนมีความรู้สึกว่าทำเป็น เป็นเพจด้วยใช่ไหมคะ มีน้ำใจมาเป็นกำลังใจให้ เดือนอยู่นะคะขอบคุณมากมายค่ะแม่สารก็ เอาที่ ติดตามหลักหมื่นไหม ผู้ติดตามหลักหมื่นแล้วก็ผู้ที่ เวลาก็หลักแสนเนาะก็เห็นพี่คนหนึ่งช่วงตอนเย็นๆยุงเยอะ เดินเอาเจ้าตัวเล็กเข้าบ้านเลย มี <laughs> อย่างกับตัวแมลงวันเลยแหละ ไม่ได้ละ ก็ขออนุญาตเนาะ ไปบ้านโน้นทีไปบ้านนี้ที เม้นทีนี่ทีวันนี้โอ้รู้สึกว่าลงคลิปเยอะเหมือนกันนะ ลงคลิปก็เยอะตามเพื่อน จะไปมองได้อยู่ แต่ทักทาย ต้องเอาไปต้มก่อนมานอนนอนหลับเท่านี้ เคย นาน อีกนานอยู่เนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะสักวันหนึ่งก็ขยันขึ้นมาหน่อยก็น่าจะอันนี้ ใช่นะคะนะคะ ซื้อมาจากแมคโครปานินอุ้ยพูดไปแล้ว อ่ะ แต่ตอนบ่าย